พบกับรีโวมือสองที่เยอะที่สุดในจังหวัดนนทบุรี
โอ้ย
แต่แด น ผมมีรีโวกว่า 50 คัน
50เลยเหรอ
แต่วันนี้ผมคัดหล่อๆมาให้ก่อน เอาฝั่งขวามือผมก่อน
ไปดู
ก็คือตัวของรีโวร็อกโค
ร็อกโค
ชาวร็อกชาวร็อก
ว่าแต่ Rocco เนี่ยมันคืออะไรครับพี่เมฆ
Rocco เนี่ยก็คือโตโยต้าเขาเอารุ่นท็อปมาทำก็คือรุ่น G ซึ่งแน่นอนออปชั่นเขาเยอะอยู่แล้ว
อ่าฮะ
มาเต็มอยู่แล้ว แต่ที่มันพิเศษใส่ไข่ก็คือชุดแต่งครับพี่
อ๋อนี่
ใช่มีชุดแต่งโป่งล้อรมดำนะครับล้อแม็กรมดำกระจกมองข้างแล้วก็
นี่ ไหนอีก
roll bar
โอ้โห
แบบนี้เลย ดังนั้นพี่จะได้ทั้งออปชั่นทั้งความหล่อแน่นอนครับ
นอกจาก Rocco แล้วเรามีอะไรไหม
เรายังมีฝั่งซ้ายของเราก็หล่อไม่แพ้กัน
ว้าว
จะเป็นรุ่น Z Edition
โอ้โห
พี่เคยได้ยินคำว่าวัยรุ่น 1.9 ไหม
วัยรุ่น 1.9
ก็คือฝั่ง D-Max เนี่ยเขาจะมี
ดีแม็ก
วัยรุ่น 1.9 เขาจะเอามาแต่งขึ้นโตโยต้าก็ไม่แพ้กันนะฮะเขาจะมีตัวของ
อ่าฮะ
Z Edition แบบนี้ให้
เย้
แต่งยังไงก็ขึ้นอย่างคันนี้ผมมีการรมดำให้นะครับแล้วก็มีการลงล้อแม็กให้
ว้าว
และบอกเลยว่าทุกคันสวยทุกคันแน่นอนครับพี่
ว่าแต่รถเยอะขนาดนี้พี่จะดูแลไหวเหรอครับลูกค้า
โอ้ย ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยผมมีการเพิ่มกองทัพฝ่ายขายมาอีกเยอะแยะเลยเพราะเรามีบริการฟรีจัดฟรีจองทั่วประเทศ
โอ้โห
ดังนั้นเรามีฝ่ายขายดูแลกันพร้อม เยอะมากๆแล้วก็มีการดูแลเรื่องของสินเชื่ออย่างจัดเต็มแน่นอนครับพี่และที่สำคัญนะครับพี่ผมไม่ได้มีแค่ตัวของ Rocco และ Z Edition ผมมี Revo อีกกว่า 50 คัน
โอ้
และผมมีรถทั้งหมด 300 คัน
โอ้โห
บนพื้นที่ 5 ไร่
5 ไร่
ใช่เลยใครสนใจอยากจะคุยเรื่องรถเพิ่มเติมนะครับสามารถทักมา inbox ของเราได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวยไหมพี่โอ้โหคันนี้
เท่มาก
เท่มากๆออปชั่นก็เต็ม
โคตร
ยังอยากได้เองเลย หรือถ้าแบบว่าเอาแบบชิลๆอย่างเงี้ยอย่าง Z Edition แบบนี้ไม่ต้องยกสูงอะไรเอาไปขับมันๆเท่ๆก็ทำได้